อัปเดตสถานการณ์คุโรเบะต้นสังกัดของพิมพิชญา ก๊กรัมย์หลังวอลเลย์บอลหญิงทีมไทย ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่สีแดงเตือนภัยสึนามิหลังญี่ปุ่นเจอแผ่นดินไหว เจ็ดจุดหก หลังจากญี่ปุ่นเจอเหตุแผ่นดินไหวเขย่ารับปีใหม่ตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งมีรายงานขนาด เจ็ดจุดหก แมกนิจูด มีศูนย์จอจออิชิกาวะทางตอนกลางของญี่ปุ่น ซึ่งห่างจากกรุงโตเกียวประมาณ ห้าร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเป็นวงกว้าง และมีประกาศเตือนว่าอาจเกิดคลื่นสึนามิความสูง สามถึงห้า เมตร ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีที่จังหวัดอิชิกาวะ จังหวัดโทยามะ จังหวัดฮอกไกโด โอตารุ จังหวัดนีกาตะ จังหวัดฟุกุอิตอนเหนือของจังหวัดเฮียวโกะ และจังหวัดยามากาตะ รวมถึงให้ระวังภัยคลื่นสึนามิในจังหวัดใกล้เคียง ทำให้แฟนวอลเลย์วอลเลย์บอลชาวไทยออกมาแสดงความเป็นห่วง โดยเฉพาะคุโรเบะโอกวาแฟรีสโมสรต้นสังกัดของบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์หลังวอลเลย์บอลหญิงทีมไทย ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดโทยามะ ล่าสุดทีมงานของเดยาเซเบซิโอกลูหัวเสาทีมชาติตุรกีได้ออกมายืนยันว่า ในช่วงเย็นเกิดแผ่นดินไหวขึ้นในภูมิภาคโนโตะ และเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด ห้า ริกเตอร์ที่จังหวัดโทยามะทีมงานทั้งหมดได้รับการอพยพชั่วคราว แต่ทุกคนปลอดภัยอาฟเตอร์ช็อคยังคงดำเนินต่อไปสถานการณ์ยังคงเป็นอันตราย